คุณคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับเมื่อวานเจาะลึกทั่วไทย บอกกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่ากฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีปัญหา
ค่ะ
ปัญหาของกฟผ.ก็คือเป็นองค์กรที่ไร้หัวองค์กรหัวขาด
อืม
ผู้ว่ากฟผ.คนเดิมครบวาระ ว่ากันที่จริงผู้ว่าคนใหม่ได้ตัวแล้วนะคุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์
ค่ะ
แต่จนกระทั่งบัดนี้คุณเทพรัตน์ก็ยังไม่สามารถเข้าไปทำหน้าที่ผู้ว่ากฟผ.ได้
ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้ว
ทั้งๆที่ คุณเทพรัตน์ผ่านกระบวนการสรรหา ผ่านกระบวนการจัดทำสัญญา ว่าจ้าง
ค่ะ
ผู้ว่าเข้ามาโดยสัญญาจ้างนะ
อืม
ขณะเดียวกันก็ผ่านความเห็นชอบของครม.ถึงสองครั้ง
อืม
เคยเอาชื่อคุณเทพรัตน์เข้าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็สองครั้งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครั้งที่สองที่นำชื่อเข้าคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ยังบอกเลยคือสาเหตุที่ต้องเข้า คณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยก็เพราะว่า มันเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการหลังยุบสภา
อืม
จังหวะที่ เข้าครม.ครั้งที่สองก็เห็นชอบเหมือนครั้งแรก
ค่ะ
จากนั้น ก็ได้นำเข้ากกต.เป็นครั้งที่สองเช่นกันนะครับครั้งที่สองในกกต.เขาบอกว่าจังหวะที่เอาเข้ากกต.ครั้งที่สองเนี่ยเขาบอกว่าก็ก็โปรดเกล้านายกแล้ว
อืม
กำลังจะฟอร์มครม.
กำลังจะมีครม.ชุดใหม่
ดังนั้นดังนั้นรอครม.ใหม่ก่อนดีไหม
อืม
เมื่อได้ครม.ใหม่เสร็จเรียบร้อยกระทรวงพลังงานคุณก็เอาชื่อคุณเทพรัตน์เนี่ยเสนอเข้าไปที่ครม.ชุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และถ้าจบที่ครม.ใหม่ไม่ต้องมาที่ผมไม่ต้องมายุ่งกับกกต.แล้วจบไปเลย
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ
ทุกคนก็คิดว่า เมื่อได้ครม.ชุดใหม่เรียบร้อยครม.เศรษฐาหนึ่งเข้ามาทำหน้าที่เต็มเนื้อเต็มตัวกระทรวงพลังงานก็จะทำหน้าที่ในการเอาชื่อคุณเทพรัตน์โยนเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถ้าโอเคอีกครั้ง จบเลย
อืม
คุณเทพรัตน์ก็จะเข้าไปทำหน้าที่ เป็นหัวของกฟผ.ได้เลยปรากฏว่า
ค่ะ
คุณประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงคนใหม่ของกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
บอกว่า ไม่ได้ไม่เอาจะไม่เสนอ
ท่านบอกว่าไม่เอาเลยเหรอ
จะรอให้มีการแต่งตั้งบอร์ดชุดใหม่ของกฟผ.ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน แล้วจากนั้นก็จะโยนชื่อ คุณเทพรัตน์ให้กฟผ.บอร์ดกฟผ.ชุดใหม่ได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในประเด็นคุณสมบัติ
คุณสมบัติอะไรคะ
บางประการอายุตัว
อืม
คือตอนสมัครเข้ารับการสรรหา คุณเทพรัตน์ไม่มีปัญหาเรื่องอายุ
อายุยังไม่ถึงห้าสิบแปด ตอนนั้นห้าสิบเจ็ด
ยังไม่ถึงห้าสิบแปด
อืม
ห้าสิบเจ็ดเศษ
ค่ะ
แต่ลากไปลากมาจะเกือบปีจะกระทบจะทำให้อายุตัวเนี่ยแตะห้าสิบแปดและเกินห้าสิบแปดไปหรือไม่จะทำให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้ว่ากฟผ.หรือไม่มันก็เป็นประเด็น
อืม ค่ะ
มันก็วุ่นวายพอสมควรแต่คราวนี้แต่คราวนี้แฟร์ๆนะ
อืม
แฟร์ๆนะในเมื่อสังคมบางส่วนมีคำถามกับ ปลัดประเสริฐเราก็ต้องต่อสายไปที่ ปลัดกระทรวงพลังงานคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะ
ให้ได้ชี้แจงกันสักนิดหนึ่งไปกันที่ปลัดประเสริฐครับ
ใช่ค่ะ ค่ะปลัดประเสริฐ
อืม
ปลัดประเสริฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประเสริฐครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีพี่พี่ดนัยนะฮะแล้วก็คุณปวีณานะครับผมประเสริฐนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับท่านปลัดครับด้วยความเคารพจริงๆ
ครับ
กกต.ครั้งที่สองเขาบอกว่าถ้าได้ครม.ชุดใหม่กระทรวงพลังงานก็เอาชื่อคุณเทพรัตน์โยนเข้าไปที่ครม.ชุดไหนอีกครั้งหนึ่งถ้าจบแล้วก็จบเลย
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าเห็นวันก่อนคุณประเสริฐก็ให้สัมภาษณ์ว่า
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่าอ่า
จะไม่เสนอตรงนี้จะไม่เสนอจะชี้แจงตรงนี้สักนิดสิครับทำไมถึง
เดี๋ยวผม
ค่ะ
ไม่เสนอครับ
ครับผมครับผมก็เรียนเรียนพี่ดนัย อ่าคุณปวีณาแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียนก่อนว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อ
ครับ
ครับที่ทั้งมีการเปลี่ยนรัฐบาลครม.รัฐมนตรีปลัดกระทรวงแล้วก็คณะกรรมการไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้น มันก็จะขลุกขลิกเอ่อทุกขลุกขลักนะครับในในเรื่องของ
ครับ
ขั้นตอนต่างๆนะถ้าถ้าจะย้อนหลังไปคล้ายๆกับเนี่ยฮะตอนที่
ครับ ครับ
พอยุบสภาแล้ว การแต่งตั้ง อธิบดีหรือปลัดกระทรวงหรืออะไรต่างๆก็หยุดชะงักนะครับรอให้มีการตั้งครม.เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถึงจะมีการดูว่าท่านรัฐมนตรีใหม่จะ
ครับ ครับ
หรือว่าครม.ใหม่เนี่ยจะจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาที่ที่พี่ดนัยเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมก็ไปดูแล้วหลังเมื่อวานนะฮะก็ผมเรียนว่า
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
อันนี้มีอยู่
อืม
สองสาม ประเด็นที่ผมขออนุญาต
โอเค
เล่าให้ฟังก่อนว่ามันมันมีบางเรื่องที่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเดี๋ยวผมขอ
โอเคเชิญเลยฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
พูดให้
เชิญเลยฮะ
นะครับ
ครับ
เรื่อง พี่ดนัยเมื่อวานพูดถึงเรื่องการเซ็นสัญญาว่ามีการเซ็นสัญญาจ้างแล้วอันนี้ผมก็เอ๊ะตกใจนะฮะแล้วก็เช็คกลับไปนะครับก็ได้รับการยืนยันว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาจ้าง
ครับ ครับ ครับยังไม่เซ็น
อืม
เพราะว่า
อ่ะโอเค
ยังไม่เซ็นนะเพราะถ้าถ้าเซ็นแล้วก็จบไปแล้วฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็จ่ายเงินลงเงินเดือนอะไรเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาจ้างนะครับ
โอเค
ต่อมาเป็นประเด็นที่อันนี้ พี่ดนัย ตั้งประเด็นไว้ก็คือเรื่องอายุของท่านเทพรัตน์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อายุท่านเทพรัตน์เนี่ย ตามพรบถ้าผมพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะเป็นพรบคุณสมบัติมาตรฐานสำหรับกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือตามพรบเนี่ยกำหนดไว้ว่า ผู้บริหารเนี่ยที่จะมาสมัครเป็น อย่างผู้ว่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหาร
ครับ
จะต้องอายุ ไม่ถึงห้าสิบแปดปี
โอเคครับ
ในวันที่ยื่นใบสมัคร
วันที่ยื่นสมัครครับ
นะครับ วันที่ยื่นฮะฉะนั้นเนี่ย การเข้าตำแหน่งของ ท่านเทพรัตน์เนี่ยนะฮะก็จะไม่เกี่ยวกับอายุนะเพราะว่าวันที่ยื่นท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน
อืม
โอเคครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็น
ครับ ครับ
จริงๆท่านเนี่ย เกิดปลายเดือนกรกฎา
ครับ
นะฮะที่สิงห์ท่านผู้ว่าคนก่อนเนี่ยท่านเกิดสิงหาจริงๆท่านเข้าเข้า
ครับ
ตอนสิงหาเนี่ยจริงๆท่านก็อายุไม่ไม่ถึง
ครับ ครับ
เกินห้าสิบแปดไปละแต่ก็ไม่
ค่ะ
ครับ
ได้เป็นประเด็นฮะเรื่องนี้ไม่ได้เป็น
โอ
อา
ประเด็นอะไร
เคไม่ได้
โอเค
นะครับ
เป็นประเด็น ครับ
นะครับงั้นงั้นจริงๆแล้วสามารถที่จะ
ครับ
เสนอชื่อท่านได้
โอเค
ค่ะ
ทีนี้
ครับ
ทาง สำนักเลขาครม.นะครับก็แจ้งกลับมาที่กระทรวงพลังงานว่าเรื่องนี้เนี่ยขอให้กระทรวงพลังงานยืนยัน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้ ส่งชื่อท่านเทพรัตน์นะขอให้ยืนยัน
ขอให้ยืนยัน
อันนี้ขอให้ยืนยันว่า
ขอให้ยืนยันชื่อเทพรัตน์ใช่ไหมฮะ
ขอให้ยืนยันว่าจะเป็นท่านเทพรัตน์หรือไม่
โอเค
อืม
นะฮะทีนี้
อืม
เรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายนะครับแล้วก็ระเบียบปฏิบัติและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของมารยาท
ครับ ครับ
ครับในการที่จะแต่งตั้งผู้บริหาร
ครับ
นะครับก็ อันนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะใครจะยืนยัน
ครับ
ค่ะ
ทางท่านรัฐมนตรีท่านก็มาใหม่ท่านจริงๆท่านอาจจะไม่รู้จักท่านเทพรัตน์เลยก็ได้นะเพราะว่าท่านอยู่
ครับ
อีกสายหนึ่งผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมรู้จักท่านเทพรัตน์ดีผมเจอที่คุยอยู่ประจำนะครับอาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
สักทีเดียวแต่ว่ารู้ว่าว่าคนเนี้ย
ครับ
นะฮะท่านเทพรัตน์นะครับก็พูดคุยกันตามภาษานะครับ
ครับ ครับครับ
นะ หรือว่าก็อาจจะเป็น ทีนี้ผมหรือท่านรัฐมนตรีจะยืนยัน
ครับ อืม
ได้อย่างไรแล้วก็กลับไปมาดูว่ากระบวนการการได้มาของคุณเทพรัตน์เนี่ยมันมาจากคณะกรรมการของการไฟฟ้า
อืม ครับ
นะครับซึ่ง ท่านท่านปลัดกุลิศเป็นประธานตอนนั้นแล้วก็มีท่านกรรมการหลายท่านซึ่งลาออก
ครับ
นะฮะเราก็มามองว่า ในความเป็นจริงเนี่ย ก็ควรจะให้กรรมการการไฟฟ้าเป็นผู้ยืนยันนะฮะ
ครับ
อืม
อืม
ด้วยด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นมันเป็นที่มาของ
ครับ
การเสนอชื่อชื่อคุณเทพรัตน์นะครับอันที่สองเนี่ย
ครับ
การกรรมการการไฟฟ้าเนี่ยต้องทำงานกับทางผู้ว่าอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
คือถ้าเอ๊ะเราไปแต่งตั้งหรือไปยืนยันในขณะที่ กรรมการเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้พิจารณาหรือได้ดูหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะมันก็จะดูผิดมารยาทไปหรือไม่นะครับ
โอเค
ก็ก็อันนี้ก็เลย
ครับ
มองว่า ก็ควรจะให้กรรมการการไฟฟ้าเป็นผู้พิจารณาก็บังเอิญนะฮะทางทางท่านปลัดท่านท่านปลัดกุลิศเนี่ยท่านก็เป็นไปตามมารยาทที่ว่า
ครับ ครับ
ท่านเกษียณอายุนะฮะท่านก็ ให้ คนรุ่นใหม่มาทำต่อแทนท่านก็ลาออกกรรมการทั้งทั้งคณะลาออก
ครับ ครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นสุญญากาศ
เออ
ครับ
จะทำยังไงล่ะ
ที่
อืม
ที่กำลังรออยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการการไฟฟ้าเนี่ยทางผมกับท่านรัฐมนตรีก็กำลัง
อืม
รวบรวมรายชื่อนะครับทาบทามดูคุณสมบัตินะฮะซึ่งเดี๋ยวผมทางผมเองก็ต้องเสนอแล้วก็ส่งไปที่สครนะครับสำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนะครับเพื่อเข้ากระบวนการนะต้องมีคู่เทียบมีอะไรต่างๆคุณสมบัติแต่ละท่าน
ครับ ครับ โอเค ครับ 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 ครับ
นะครับมีความพร้อมเรื่องทั้ง
ครับ
เรื่อง เชิง วิศวกรรมเรื่องพลังงานเรื่อง
ครับ
เรื่องการลงทุนเรื่องกฎหมาย
ครับ
นะครับเรื่อง บัญชีนะฮะเรื่อง การบริหารบุคคลเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะมีการเสนอชื่อไป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับสรุปก็คือต้องให้บอร์ดกฟผ.เป็นคนยืนยันชื่อคุณเทพรัตน์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ก็ ครับ ครับ ครับอันนี้อันนี้นะท่านท่าน ก็มีการหารือกฤษฎีกาเหมือนกันว่าเอ๊ะตรงนี้มันควรจะ เรายืนยันได้เลยไหมแต่พี่นายต้องเข้าใจผมกับท่านรัฐมนตรีว่าผมกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระบวนการในการ
อืม ห้าห้า ห้าห้าครับครับครับ
สรรหาตอนนั้นนะฮะแล้วก็คือถ้าจะยืนยันผมก็ต้องขอมาดูว่าเอ๊ะการสรรหาอะไรเป็นยังไงแต่ผมนึกมองว่า
ครับ
อันที่จริงเนี่ย
ครับ
กรรมการเนี่ยกรรมการการไฟฟ้าซึ่งจะต้องทำงานร่วมกับผู้ว่า
ครับ
อย่างใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
เราให้เป็นกรรมการไปเลยไหมเพราะว่าจะได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ
โอเค
ค่ะ
มีคณะบุคคลดูนะฮะไม่ใช่เดี๋ยว
ครับครับ
ผมมีความสนิทชิดเชื้อจะยืนยันหรือผมเอ๊ะมีอะไรบาดหมางกับท่านเทพรัตน์หรือเปล่าแล้วจะไม่ยืนยันอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะดู
ครับ ครับครับ โอเค ครับ
ไม่ถูกต้องนะครับก็เลย
ครับครับ
ดูดูตามมารยาทแล้วก็ดูตามข้อกฎหมายที่ที่พยายามปฏิบัตินะครับก็ไม่ได้
โอเค
ผมผมไม่ได้เทนะครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ค่ะค่ะ
ผมไม่ได้เทนะครับก็
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจท่าน
แล้วก็แล้วก็ยังสามารถจะเสนอชื่อท่านเทพรัตน์ได้นะครับอายุ
โอเคโอเค
อายุไม่ใช่ประเด็นครับท่าน
โอเคสรุปก็คือสรุปก็คือ ต้องรอให้บอร์ดกฟผ.เป็นคนยืนยันชื่อคุณเทพรัตน์เองแต่บังเอิญบังเอิญเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
บอร์ดกฟผ.เขาลาออกต้องตั้งบอร์ดใหม่ขณะ
ครับ
อืม
นี้อยู่ในขั้นตอนอยู่ในกระบวนการที่จะตั้งบอร์ดใหม่ซึ่งยังไม่เสร็จสรรพเรียบร้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันก็เลยยืดยืดเยื้อมันก็เลยยาวกันออกไปถูกไหมฮะ
ครับก็ก็ผูกพัน นะฮะก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยอะไรต่างๆก็ขอบคุณนะฮะได้มีโอกาสมาชี้แจงรายการครับผมเป็นแฟนรายการท่านนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับครับขอบพระคุณฮะขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านท่านปลัดถามนิดนึงเมื่อสักครู่ท่านปลัดบอกว่า
ครับผม
มีแนวคิดที่จะหารือกฤษฎีกาว่า กระทรวงพลังงานจะ confirm ชื่อคุณเทพรัตน์ไปได้เลยหรือไม่
อืม
ตกลงได้ทำหนังสือหารือไปแล้วหรือยังครับ
อ๋อฮะ อ๋อไม่ได้ฮะอันนี้ก็พูดคุยกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องทำเป็นหนังสือ
โอเค
ก็ ทางกฤษฎีกา ก็ คุยกันนะฮะว่าอันนี้ก็ควรจะเป็นทางการไฟฟ้าเป็นคนยืนยันนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับครับ
ว่าว่าจริงๆท่านท่านรัฐมนตรีก็มีให้ข่าวนะครับเรื่องนี้
โอเค
อ่า อ่า เพราะว่า ที่มาเนี่ยมันมาจากทางการไฟฟ้าแล้วก็
ครับ
ทาง ทางรัฐมนตรีเองทางอะไรเองเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง
ครับ ครับ ครับ
ในการ ในการสรรหา
ครับ
นะฮะแล้วก็ ให้ทางการไฟฟ้าแจ้งมาดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
นะอันนี้การไฟฟ้าก็คิดว่าก็น่าจะเป็นกรรมการการไฟฟ้าที่จะเป็นคนแจ้งนะครับที่จะ
ครับ
อืม
เป็นคนยืนยันว่าเอาละเดี๋ยวฉันพร้อมที่จะทำงานกับคนนี้คนนี้โอเคจบนะครับก็ก็มันเป็นเรื่องที่
โอเค
รอยต่อจริงๆนะครับก็
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจริงๆก็รู้จักกันทั้งนั้นนะครับนะฮะ
เข้าใจ ครับ โอเคเข้าใจเข้าใจ
นะครับ
บอร์ดใหม่ของกฟผ.โดยขั้นตอนของมันเมื่อได้ชื่อแล้วก็จะต้องส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจให้ปรบก่อน
ครับ
ถ้าปรบเสร็จแล้วค่อยส่งไปที่ครม.เป็นขั้นตอนสุดท้ายถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครม.ขั้นตอนสุดท้ายครับแต่ก็เขาจะมีคณะกรรมการสรรหามีคอนรมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นรายละเอียด
โอเค ครับ ครับ
ครับ
ครับ คำถามก็คือขณะนี้ ได้ชื่อบอร์ดใหม่กฟผ.ครบถ้วนแล้วหรือยัง หรือยังอยู่ในขั้นตอน
เสนอ
ยัง
หาตัวกันอยู่
ยังครับก็ก็กำลัง
อืม
ต้องทาบทามด้วยนะครับเพราะว่าบางที
กำลังทาบทาม
อืม
บางบางท่านเนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านสะดวกไม่สะดวกยังไงเพราะว่าการเข้ามาเป็นคณะกรรมการในรัฐวิสาหกิจเนี่ย
โอเค โอเค
อืม
ท่านก็ต้องเสียสละบางอย่างเรื่องการ ถือหุ้นการ
อ๋อ
โอเค
จะต้องชี้แจงทรัพย์สินอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็จริงๆ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าผมว่าเป็นบอร์ดกฟผ.มันจะอะไรมากนะครับก็
ครับ ครับ
อันเนี้ยแล้วเราก็อยากได้คนที่มีคุณภาพนะครับที่จะมาช่วยดู
ครับ ครับ ครับ
กิจการการดำเนินการของกฟผ.ให้เป็นไปตาม
ครับ ครับ
ธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ
โอเค ได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านปลัด
ค่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับ
คุณประเสริฐสินสุประเสริฐนะคะ
ขอบคุณขอบคุณครับพี่ดนัยครับขอบคุณปวีณาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะปลัดกระทรวง
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
พลังงานค่ะ
ก็ชัดเจนก็ ก็ฟังจากเจ้าตัว ไม่ได้ติดใจ ไม่ได้เท
เรื่องอายุไม่ได้ติดใจ
เทพรัตน์ แต่มันมีเรื่องของมารยาทและขั้นตอนทางกฎหมายบางประการรับทราบกันตามนี้ สังคมไปตกผลึกกันเอาเอง